สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับช่องครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองจ้ามื้อนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า ถ้าอยู่ในช่วงเก็บเห็ดเนี่ยพี่น้องฤดูเก็บเห็ดนี่ข้อยสิเข้าป่าเด้อจ้า บ่ค่อยมีคลิปกินนะ <laughs> มาเบิ่งจ้ามื้อนี้ข้อยสิได้เห็ดบ่มาเบิ่งเห็ดโมรีจ้าช่วงนี้เห็ดโมรีขึ้นนะจ้ามันสิขึ้นหน้าสปริงแหมจ้าหน้าก่อนหน้าร้อนจ้าช่วงนี้ก็หนาวอยู่เด้อจ้าอากาศประมาณ20ได้เนาะแดดดี จ้ามาเบิ่งจ้ามื้อนี้ข้อยสิได้เห็ดบ่ พี่น้องพี่น้องจ้า สี่ดอกจ้าหนึ่งสอง สาม สี่ จุ่มเดียวสี่ดอกพี่น้องดอกน้อยๆ โอ้มันน้อยแท้ สิเอาก็แต่สิโตนพี่น้องจ้า เก็บมันใหญ่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิมาเอา สองมือเบิ่งเบิ่งสองมือสิมาเบิ่ง
Place for three people, no? Ça, tu vois, tu demandes à maman si tu as le droit.
กินข้าวพี่น้องจ้าเฮ็ดบ่ได้กินข้าว เดี๋ยวนี่เหรอ มีช้อนช้อนหนูอยู่ไหน ช้อนนี้ โอเคสิ นั่งตรงนี้บอกกัน ไม่เป็นไรพี่ปลาอัปปลาปุ๊บปุ๊บ นั่งลงครับผมคนหน่อยกินข้าว
I have better. You don't know. Slowly, you go, you run, no? You show me how to do.
Not yet, yet I make video.
Ah.
อ่ะ นี่ไงของอีหล่ะ กินเลย แล้วกลับบ้านไปอาบน้ำอ่ะ กินข้าวจ้ากินข้าวพี่น้อง เพื่อนเสือได้เหรอ นี่อ่ะตักเส้นนี่ ทำเล็กๆสิลูก โอ้นี่แหละ หนุ่มกับคนน้อยพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวปลา ข้าวปลาพี่น้องมามา เขาได้อีหยังกินเขาได้ข้าว ข้าวสวย ข้าวสวยกับปลากระป๋องพี่น้อง ปลากระป๋องฝรั่ง ข้าวปลาเอ้ยโอ้ที่หลาจะเอาเขาอีแม่โอ้
Hop là.
เขา เช็ดมือยัง มือหันนี่ล่างอยู่ ล้างมือ
Ouh, on met un peu de yaourt, un peu de riz.
ท่านได้ล้างมือให้ลูกอยู่พี่น้องจ้า
Pour que tu apprennes à manger avec une cuillère, hein, petite. Mmh, c'est bon?
เอามือเลยลูกหยิบมือเลย ใช้มือเลยค่ะ <laughs> ขี้มูกไหล ไข่คะ รสเหม็นจับมัน ปุ้นปุ้น กินข้าวเอาหยิบไปเลยลูก <laughs> กินข้าวกับแม่ ปีปีไข่ปีปีค่ะ แล้วเนี้ย จ้ะ เอาช้อนมาให้แม่เหรอไหนปลาหนูกินจะกินปลาเหรอ กินปลา ย้ำก่อนย้ำข้างอ่ะ ตักเอาช้อนคนหน่อย นี่ช้อนตัวเองนี่ช้อนเอามา ช้อนหนูอยู่นี่อ่ะ ไม่เอาฮะ ไปเลยจ้ากินข้าว กับปลากระป๋อง ไม่ได้อันนี้น้ำมันลูก ไปไหนอ่ะ แม่ป้อนไหมล่ะ อ่ะ ได้ละ มาจ้ะ
Mmh.
เขาปลากระป๋องพี่น้องจ้ะ
Mmh.
เขาปลาพี่น้อง ยังไง กล้วยเอาเลยกล้วย หาคนหน่อยพี่น้อง
C'est bon? Une bonne banane?
ไอ้มาซื้อ
Monsieur, c'est très bien.
แซนด์วิชพี่น้อง เราเฮ็ดแซนด์วิชนะ
Mmh. C'est pas bon? Non? Allez. Boum.
ข้าวปลากระป๋อง
Qu'est-ce qu'on fait? On ouvre tout, on mange rien là.
ไม่พอป้า พากันมาหาเห็ดพี่น้องลูกสาวมาย่างเลย ก็เลยเห็ดดอกจ้า ไปดอกน้อยๆรอบมันใหญ่ก่อนพี่น้องก็ดอกน้อยๆ อ้าวกล้วยไปไหนอะ ลูกตัวอะไรนี่ แม่เอียงนี่ล่ะ จับมันเด้อเอา เฮ้ยแมงกัง มันกังปลา ตัวอะไร พาสต้ามันไปไหนพาสต้า เฮ็ดพาสต้ามาให้น้องบอกกิน อันนี้ไม่เอา กินไม่ได้ นานแล้วลูก มันนานแล้ว
On ouvre toi, Lavinia? Allez.
มาแล้วจ้า <laughs> ข้าวปลากระแซ่บแล้วจ้า คนหน่อยวนพี่น้องมาที่นี่ <laughs> กวน คน
Je mange.
<laughs> กินก็พอแล้ว แซนด์วิชก็พอ
Ah, sandwich à papa. Ça c'est bon, hein. J'en ai trois.
กินน้ำมีน้ำอยู่เองอยู่นี่ นี่ของป๊าป๊าเว้ย
Ouais, tu vois, ça c'est pour papa, c'est grand. Et pour Lavinia,
บลาวิเนี่ย
Et pour maman, avec papa.
นอนเกี้ยวอะลูก นะต้องกันละ เดี๋ยวหงายหลังหงายหลัง ยุ่มมดนู่นละ มดกัดคนนี่ มดติดกัดคน ที่หงายหลัง เดี๋ยวนี่หงายหลังให้ลูก ยับเข้ามา เอาด้วยด้วยด้วย ที่หงายหลังได้เลย พี่ยางมาผี อยากคนน้อย สิถอยไปแสนสิตก ไม่เอาหรอก
Ça c'est bien pour tenir les bananes, tu vois.
อ่ะปุ๊บปั๊บ
Paf.
นั่งลงนี่ไหมล่ะ เครื่องบินตัวนั้น เครื่องบิน จากยังไง อ๋อนี่ คลิปนี้ม่วนนะจ๊ะ <laughs> ม่วนกับลูกสาว แม่บ้านตำบักหุ่งจ้ะ อร่อย ใหญ่ใหญ่ใหญ่จัง
Et ça, c'est quoi?
บุตรบัตร อุ้ย
C'est bon.
เอาปัว ฮะ
อร่อย
อร่อย เอาไหมลูก
Nice view.
เอา ถ้าแบบแม่ไม่ได้เปียกออกฮะ หัว จริงๆ หัว หัวปลอมพี่น้องเราบอกได้
Non, c'est pas beau.
Put on have ไว้ เนาะ ไม่เอาลูก พาสต้าไง เนาะ ไม่เอา กินปะ ทีนี้ บอก เอาโยเกิร์ตไหมล่ะ เออนั่งลงลูกอ่ะ จะกล้วย
Quand t'as fini, tu vois, tu le remets ici. Là. Bravo, Lavinia.
อืม
Ah oui, c'est bien, ça, c'est un support pour banane. C'est bon le pique-nique. Un beau pique-nique ici.
กินเห่าเขาในห้อมต้นไม้จ้า กินในป่า <laughs> มาแล้วจ้า ปลากระป๋อง
Boum boum. Après, on va la reprendre.
ปลาตุ้นตุ้นอ่ะ ขี่หมา
Non, tu l'as cassée, faut toute la manger.
กูปิกนิกเซบาสเตียน
Very nice. And you, madame?
C'est bon? Oui.
Have fun. Have fun with your friend.
Oui.
Ça va? พี่น้อง
สบายดีไหมพูด
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบ่ สบายดีไหมพูดสิ
สบายดีบ่
สบายดีบ่ ลาบิเนียสบายดีบ่ อันนี้มันนานแล้ว
Et après, si t'es sage, t'as droit à la crêpe.
เห็นไหมล่ะ เปิดให้ เปิดยังหลายอันจ้ะ นี่ก็กินบ่เบิดโยเกิร์ตนี่ ไว้ออก ไม่กินบ้านหรอ พา ลูกสาวมากินข้าวป่า ชมวิวทั้งภูเขาพี่น้องจ๋ามาสังเกตเห็ดมาสำรวจเห็ดมาตามล่าหาเห็ดเมอรี่พี่น้อง <laughs> จ้ามื้อนี้เบิ่งผู้พี่น้องล่ะ วิวข้างหลังสวยงามอยู่ มันเป็น ภูผาเป็นอันเขาสั้นลงไปไว้พี่น้อง คนหน่อยคนละคนหน่อยก็เล่นเล่นพี่น้องจ๋า มาพี่ลูก ไปเข้าไปเล่นทางคุณปะมานั่งอีหยังพี่มาเล่นอีหยังไป โอ้ภูเขาพี่น้องจ้า สวยภูเขาสวยรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน รอแม่ก่อนเดี๋ยวตกเขานะ พี่น้อง ลม ลมแห้งแห้งจ้า ลมคักลมแน่ ละจ้า ได้เป็นไง ภูเขาบ่พี่น้องจ้า เขาสีขาวๆ ละลายยังบ่เบิดเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ละลายยังไม่หมดเลยภูเขา คนหน่อยแลน บ่ย่านแดดเลยคนหน่อย จ้า สิตกเลยลูก ตกเด้ อู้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 ตก มองจ้าพูนมงบอง เห็นบ่พูนมงบอง ภูเขา ไม่ยอมละลายได้จ้ะภูเขาคือเอิ้นมงบรอง เห็นบ่พี่น้อง เมื่อนี้เมฆเยอะ แต่เขาแต่ป่า บ้านข่อยสิล่ะพี่น้องจ้า ขับรถ10 นาทีก็ฮอด ขึ้นมาเทิงเขานี่พี่น้อง บ่ เขา หมองป้านั่นกับป้าเก็บเห็ดพี่น้อง ป้าเก็บเห็ดข่อยได้พี่น้อง เห็นบ่เลยค่ะ <laughs> ป้าเก็บเห็ด จ้ามื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อจ้า ก็มีแต่วิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าเนาะ เฮ้ยมื้อนี้อากาศดีพี่น้องแดดออก ประมาณ 18-19 องศา ได้จ้ะ ลมจักน้อย พี่น้องภูเขา อันนั้นบ่ยอมละลายเด้พี่น้องนั่นขาวๆนั่นบ่ยอมละลายเด้นั่น มันเป็นน้ำแข็งเกาะภูเขามา มีแต่ภูเขาเมืองก็อยู่พี่น้อง ภูเขาเบิดภูเขาหอมรอม เอาละจ้า จบคลิปงามๆพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุคน มักก็กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า สวัสดีจ้า